อยากจะบอกว่าเมื่อกี้นี้ที่ใช่ค่ะที่ว่าคุณนัทได้พูดไปว่าความอุ่นแบบนี้เราอยากจะให้มีเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วรบกวนด้วยเราอยากจะให้ความอุ่นแบบนี้ค่ะได้ขยายตัวไปมากขึ้นด้วยนะคะก็ช่วยๆกันด้วยแล้วกันเนาะ
น่ารักมากทุกคนเลย ครับ
ค่ะ
นะคะโอ้โหวันนี้ร้องกันหมดไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าแฟนคลับใครแฟนคลับใครวันนี้ร้องได้หมดทุกเพลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่ารักแบบนี้วันนี้นัทมีของที่ระลึกมาฝากด้วย
อะไรเอ่ย
ตามโสด
ตามสด
เตรียมมาเองแต่ก็ไม่รู้
อะไรเอ่ยเดี๋ยวไปเรียกกันก่อน สามคนพูดเหมือนกันหมดเลย เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเรามีเกมสนุกๆมามีของรางวัลมา
ค่ะ
อ่า
แจกกันด้วย
อย่างที่เราได้บอกแล้วนะคะว่าสำหรับการที่เราจะมีเมลดีๆไว้จะดูเองก็คงจะเอ๊ะจะเก็บงำคนเดียวหรือเปล่าฉะนั้นเราอยากที่จะส่งต่ออยากที่จะ
ครับ
forward ให้คนอื่นด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ค่ะเรามีเกม forward มาเล่นกันแต่ว่าใครจะผู้โชคดีนั้นตอนนี้เราขอ7ท่านแล้วกันเนาะ
ค่ะนะคะ7ท่านขอเป็นอาสาสมัครละกัน7ท่านเลยใครที่อยากขึ้นมาร่วมสนุกอยากได้ของรางวัล
ค่ะ ง่ายๆชิวๆไม่ต้องจำอะไรเยอะแล้วไม่ต้องจำเลย
ง่ายๆอย่าไปคิดอะไรมากคิดว่าเป็นหน้าที่ของฉัน
เร็วค่ะ เร็วค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
1คนได้แล้ว2คน3คน4 5 6อีก1ค่ะ
มาแล้วครบไหม
ของ
เกม
คะ
อีก 1 ค่ะ
สุดท้ายแล้ววันนี้
เกมสุดท้ายอีก1ค่ะ
อีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน
ได้พี่ได้
เร็วเร็วเร็
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครบแล้วค่ะ
วมาแล้วค่ะ บอกแล้วพอบอกคิดว่าเป็นหน้าที่ของฉันเราวิ่งกันหมดเลย
ขออนุญาตนับ1 2 3 4 5 6 7โอเค
ค่ะยืนเรียงกันเลยนะคะ เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเรามีกติกาให้ต้องขออนุญาตให้นัดอยู่ ริมด้านนู้นด้านไหนด้านนี้นะขอฝั่งด้านนี้ค่ะนัทค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ตรงไหนครับตรงนี้เลยครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่านัทจะต้องเป็นคนนะคะจับกติกาของเราเดี๋ยวเรามีให้
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวเราขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะว่าเกมนี้เป็นเกม
นะคะ
forward ก็จริงนะคะแต่ว่าสำหรับกติกาตรงนี้เดี๋ยวจะมีของหนึ่งสิ่งนะคะ
ค่ะ
เปิดเพลงปุ๊บของสิ่งนี้ให้ส่งต่อๆกันไป เพลงอยู่ที่ใคร
เตรียมมือกล่องนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถือไว้ก่อน
เพลงนี้อัลบั้มนี้เพลงเพราะมากเพลงเพราะมากหลายเพลง
อันนี้
เอาอีก
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเพลงเพราะมาก
ฮะ อีกหน่อย
อีกหน่อย
อะไรอ่ะ
มีเพลงอะไรบ้าง
มาความว่าไง
อยากจะให้ฟังมีเพลง
อ๋อมีผิดมากไหมอย่าน่ารักกว่านี้เกินนานรักแล้วต้องพูดให้หมดเลยเหรอ
เอาให้หมดเลย
อุ๊ยรักแล้วต้องพูดรู้หรือเปล่าถามไม่เอาคำตอบ
เป็นหน้าที่
first love ทางเลือกเศษขอโทษจนมุมความจริงและส่งต่อความรักเป็น bonus track ด้วยนะครับ
ว่า แต่ มีกันหรือยังคะ
มีแล
เยี่ยมมาก้เลยค่ะ
วนะคะน่ารักมาก
เดี๋ยวเราจะให้ส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าของสิ่งนี้อยู่ที่ใครถืองำไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมจากที่คุณนัท
มีกติกาให้
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่างแรกเลยให้คุณนัทจับ
อาจจะแบบ
จับก่อนจับ
เงื่อนไขก่อน
จับกติกาก่อน
กติกาก่อน จับกติกาก่อน
จับเงื่อนไขก่อนแต่ว่า
ไม่ให้ไปหยุดที่คนอื่นก่อนนะครับ
เก็บงำไว้ก่อน
ไม่ค่ะ ถือไว้เลยนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
อ๋อให้นัดดู คนเดียวก่อนได้ไหม
โอเค
ให้นัดตื่นเต้นคนเดียวก่อน
ถือเก็บงำไว้คนเดียว
ถือไว้คนเดียวดูได้คนเดียวห้ามบอกใคร
เก็บงำไว้คนเดียว ตึ้งเก็บไว้ก่อน
อ้าวทำไม กติกามันง่ายจังเลยอ่ะ
โอเค ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
นึกว่าจะให้เขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อ่ะถือไว้ก่อนโอเค
ค่ะ
เจ็ดคนนี้พร้อมไหมคะ
เวลาส่งนะคะเอาซีดีหมุนรอบตัวหนึ่งรอบ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนเอาแต่ซีดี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 นะ
เดี๋ยว ด้านล่างวันนี้รถพยาบาลไม่มาค่ะใจเย็น
เอาแต่ซีดีหนึ่งรอบแล้วก็ส่งต่อ
เดี๋ยวขอรบกวนแถวด้านหน้านี่ได้ไหมคะ
ขยับขึ้นด้านหน้าค่ะ
แถวพี่ด้านหน้าคนละก้าวเนาะ
เชิญเลยค่ะ
ไปด้านหลังคะดูจะตกไหม
ได้นะจะตกไหม
โอเคเพลงพร้อม
เพลงพร้อมนะซีดีรอบตัวหนึ่งรอบแล้วส่งต่อนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
เร็วค่ะ
อ่ะถือไว้ก่อนครับถือไว้
หยุดก่อน
คงไว้คงไว้
ก่อน ถือไว้ก่อนครับ
สตาร์ฟไว้จับแบบไหนอยู่แบบนั้นอย่าขยับเขยื้อนถือไว้
ส่งแมว
อ่ะ
ถือไว้เลยค่ะ
แล้ว
ถือ freeze ไว้เลยครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับกติกา freeze ท่าไปเลย
ท่าเมื่อกี้
freeze ท่านี้นะ
เอาท่านั้นนะ โอเคกติกาของเราคือ
กติกาก็คือ คนที่ถือเมล ถือด้วยมือข้างใด
ข้างซ้ายค่ะ
คนที่ยืนติดกันข้างนั้นตกรอบครับ มันง่ายไปไหม
พี่มีฟ้าด้วยนะ โอเคเข้าใจตรงกันแล้วประมาณนี้
อย่าโกรธแค้นกันนะครับมันเป็นแค่เกมนะ
ประมาณนี้ ต่อไปอย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวคุณนัทคะ
เชิญเลยค่ะ
อีกหนึ่งเงื่อนไขเก็บไว้
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดแกดูเปิดตลอดอ่ะ
ให้ตื่นเต้นคนเดียวก่อนไง อ๋อ
โอเคพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วเพลงค่ะ
เอาเลยค่ะ ส่งเลยค่ะ
จะให้นักตกรอบใช่ไหม
ถือไว้สตาร์ทไว้
นิ่งไว้สตาร์ฟไว้นิ่งไว้
ถือแมวไว้ถือแมวไว้
นิ่งไว้
อ่ะสตาร์ทไปนะครับท่านั้นนะ
ค่ะ
รอบนี้ใครถือแมว ตกรอบ
ทางด้านนู้นบอกแม่เหมือนตาเห็นจริง
พี่ไม่ได้เล่นด้วยนะ เดี๋ยวพี่ขอยืนคุยอีกแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งให้ไปไหน
กติกามาแล้วนะคะขออนุญาตขยับขึ้นด้านหน้าหน่อยนะคะ
อ่าโอ้ยอันนี้สนุก
เอาล่ะขยายแถวได้
แมวพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้ว50วิสุดท้ายเพลงค่ะ
ค่ะ ส่งเลยค่ะ
สติขึ้นมาทีอีกแล้วเหรอ
อยู่ท่านั้นอยู่ท่านั้น
อย่าเพิ่งครับค้างไว้ก่อนนะครับ
ลักษณะยิ้มก็ยิ้มไว้อย่างนั้นด้วยนะ
คนถือแมว ไม่ตกรอบ
แล้วใครล่ะคะ
แต่ รับมาจากใครคนนั้นตกรอบครับ
อุ้ยโชคดีมากพี่คะขอให้ตบมือทีนึง แม่เดี๋ยวไม่
ขอบคุณ
รู้สึกยังไงที่เป็นคนถือสองรอบแล้วให้คนข้างๆตบไม่ตลอดนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเราทำร้ายผู้อื่นหรือเปล่า ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับมันเป็นกติกา
แต่ฉันก็ยังจะเหนียวแน่นอยู่ตรงนี้
เขาโชคไม่ดีเอง
ค่ะ